ก่อนบวชนะเป็นนาคขอฝากพิธีมันเป็นประเพณีของคนโบราณเป็นชาวพุทธนะมนุษย์ผู้ชายต้องบวชชดใช้ พระคุณของท่านนะก่อนบวชนะเป็นนาคละมันยากเหมือนกันส่วนพิธีนั้นละขออธิบาย ต้องรีบไปหาและปรึกษาหลวงพ่อ นั่งรอคอยรอ กำหนดวันให้ ได้วันมงคลรีบนิมนต์ทันใด จีวรผ้าไตรจัดให้ครบครัน ทั้งผู้สวดและอุปชา นิมนต์ล่วงหน้าตั้งแต่วันนั้น พระ ลำดับและเสร็จสับพร้อมกันแจกซองชาวบ้านช่วยกันร่วมใจ บวชแล้ววันนี้ บวชแล้ววันนี้วันที่กำหนดพี่น้องทั้งหมดนะก็มากันหลายเต็มบ้านเต็มช่องพี่น้องหญิงชายปีผาดเครื่องไฟประโคมให้อย่างดี นี่หมอทำขวัญนะจัดกันยิ่งใหญ่แต่ที่สวยวิไล คือต้นบายสีสุดสวยทุกชั้นแบบโบราณพิธีจัดถูกประเพณีพิธี มงคล จัดเตรียมอาหารทั้งหวานทั้งข้าวธูปเทียนทั้งก้าวมะพร้าวขันน้ำมนต์ไข่ต้มครบครันสมกับงานกุศล บวชลูกทั้งคน ไม่ให้ใครนินทาแห่นาคจากวัดแน่เอามาโกนหัวเชิญญาติไปทั่วตายายปู่ย่าพ่อแม่พี่น้องเรียกร้องกันมาโกนหัวพันหน้าทาขมิ้น